<laughs> 遠慮なくダメにして差し上げますので、あまねくんは安心してダメになってくださいね。
Emotional damage.
เปิดคลิปนี้ด้วยการหัวเราะเหมือนเดิมนะครับ <chuckles>
ไม่มีเราเปิดคลิปมันไม่มี <laughs> คลิปเนี่ยไม่มี
เออ ไม่ ไม่มีโทรบอกเลย ไม่ ใครไม่ดูไปดูกันก่อน <chuckles> ไม่ไหว ตอนนี้คือไม่ไหวจริง <chuckles>
หลังๆนี่มาจากหลายอย่างมาจากหลายเหตุผลด้วยตอนเนี้ย
มัน ไม่ไหว หลายอย่างมาก คือ สิบ นาทีตอนเนี้ย คือเปลี่ยนจากการอวยนั้นเป็นการบ่น กัน ไม่ไหว คลิปนี้กูขอบ่นเถอะ <chuckles>
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเราเราเปิดในข้อดีมาก่อนข้อข้อดีเอาเอาข้อดีของของตอนนี้ก่อนเลยนะข้อดีของตอนเนี้ยจากทั้งหมดทุกตอนที่ผ่านมานะผมให้ตอนเนี้ยแม่งหวานสุดแล้วเว้ยจริงๆคือคือไม่รู้หรอกว่าตอนหน้ามันจะหวานแค่ไหนแต่แค่รู้สึกว่าตอนหน้าเผื่ออาจจะเป็นตอนจบแหละแต่ตอนเนี้ยรู้สึกแค่ว่ามาฮีรุลุกหนักมากทั้งตอน
เออ ใช่ๆ ใช่ ๆ ใช่
คือแบบ
คือกลัว กลัวเหมือนกันว่า ตัวของอาทิตย์หน้าจะเป็นตอนจบ เพราะว่าตอนสุดท้ายอะ มัน มันไม่ยอมบอกตอนต่อไปเว้ย จู่ ๆ ก็ไปเอาชื่อเรื่องขึ้นมาเลย
ชื่อเรื่องขึ้นแล้วเป็นฉากโบยปีกอะคือแบบเอ๊ะมันไม่เคยทำนี่
และ เอ๊ะ ไอ้เนี่ยแหละคือสัญญาณว่าจะจบอาทิตย์หน้า คือเป็นสัญญาณเลย เพราะว่าถ้าเกิดเราดู ดูกันจริง ๆ อะ ตอนสุดท้ายมันจะบอกชื่อตอน บอก เอ่อ trailer นิดหนึ่ง teaser นิดหนึ่ง ให้เรารู้ว่า อ๋อ เกี่ยวกับอะไร แต่ตอนหน้าปุ๊บ มันขึ้นอย่างงั้นเลย แสดงว่ามันเป็นอาการที่แสดงถึงตอนจบได้ เพราะตอนเนี้ยถ้าเราเช็กตามนิยายนะ คือครึ่งเล่มแล้ว ครึ่งเล่มสี่แล้ว แล้วมันตัดได้เหี้ยมาก ขอโทษนะ เหี้ยมาก <chuckles>
ถ้าพูดถึงคนไม่ดูไม่ไม่ไม่ได้อ่านนิยายมาผมก็บอกว่ามันก็โอเคนะมันก็รู้เรื่องนะเพราะว่าก็นั่นแหละเพราะว่าทีมมันก็จงใจที่จะโฟกัสฉากความสัมพันธ์ของอามาเนะกับมาฮิรุอยู่แล้วแล้วแบบตอนเนี้ยแม่งเน้นทั้งตอนเลย
อา ทั้งตอนอะ คือ อะ กลับมาที่ข้อดี คือข้อดีมันดี คือมันหวานไหม หวาน แต่ผมรู้สึกว่า ส่วน ส่วนตัวผมนะ ส่วนตัวผมอะ ผมมองว่าตอนที่แม่ของมาฮิรุนมา รู้สึก อิมแพ็ก กว่า
ผมรู้สึกผมรู้สึกฉากฉากความฝันตอนตอนนี้แพ็กกว่าวะ
ผมรู้สึก เอย <chuckles>
เบิ่มเบิ่ม
เออ คือรืออะ บอกเลยว่าคือรือ ตัดภาพใส่ แบบคือรือ คือรือ คือรือ อย่างเงี้ย
อันนี้นี่แบบ
เออ
ชูชันตอนเช้าเลยทีเดียวเชียวนะฮะ
<chuckles>
ถึงจะเอาไปซัดทันทีเลย
เออ แล้วก็บอกว่า เออ <chuckles> เออว่ะ <laughs> เราเนี่ยมัน
เรานี่มันแย่จริง
งี้จริง ๆ เลย <chuckles> เห็นชอบเลย
ส่วนส่วนคนดูก็จะบอกว่าไม่เป็นไรหรอกอากันเองก็เป็นผู้ชายเหมือนกันนะอามาเนะคุง
<chuckles> ใครไปทนได้วะขนาดนั้นอะเออจริงๆทนมาได้ขนาดนี้
นี่ก็ถือ นี่ก็ถือว่าคนดีที่สุดแล้วนะทนได้ขนาดนี้เนี่ย
ก็ ก็ถือว่าเก่งแล้วถ้าเป็นถ้าเป็นพวกเราเนี่ยก็คงไม่เหลือ
คิดสภาพคิดสภาพมาฮิรุลุกหนักขนาดเนี้ยแบบโอ้
<chuckles> ก็บอกเลย กูบอกเลยว่าไม่เหลือเอาลองคิดสภาพผู้ชายทุกคนลองคิดสภาพผมรู้ว่าคนที่ดูใน channel ผมอะผู้ชายเยอะ รู้เลยถ้าเป็นคุณโดนขนาดเนี้ยอืมมันไม่เหลือหรอกผู้หญิงคนนั้นอะกล้าพูดได้เลย
แล้ว
<chuckles>
แล้วแบบตอนตอนจบอะตอนจบบทพูดในนิยายอะเออ จะทำให้อมเนคุง เอ่อไม่เอาไหนจนขาดฉันไม่ได้เลยแบบจบทำตัวเดียวไหลยังไม่สบายใจได้เลยแบบว้าว
ว้าวแล้วบอกว่าทำอย่างเงี้ยฉันก็คงขาดมาฮิรุนต่อไปได้แล้วสินะแล้วแม่ก็ลูบฝีปาก
คือ
ปุ๊บ อืม
คือบางคนอะบางคนที่ยังไม่ได้อ่านเล่มสี่เล่มห้าก็อาจจะคิดว่าเอออามาเนะมันไม่รู้ตัวจริงๆหรอกว่ามาฮิรุมัน
ไม่
อ่อยขนาดนี้แล้วแต่ให้พูดตรงๆนะอามาเนะมันรู้ตัวแล้ว
เออ มันรู้มาตั้งแต่นานแล้วมันรู้มาตั้งแต่ ตอนถ้าถ้าถ้าสังเกตดีๆนะอนิเมะมันจะ ตอนประมาณตอนสี่ตอนห้ามั้งที่ อ่าอามาเนะมันปิดประตูเข้าห้องอ่ะ
เออเริ่มรู้ละ
เออแล้วบอกว่าเออเขาไม่ชอบกันแปลกแล้ว
และ
เออมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแหละ
และและ
แล้วก็โดน บีบบีบบีบมาแค่นั้นเอง
แล้วยิ่งตอนนี้ก็มีมีไปออกกำลังกายด้วยและอีกอย่างมันก็พูดในของของบอลไปแล้วด้วยว่าเออที่มันทำอย่างนี้เพราะว่ามันอยากเป็นผู้ชายที่ยืนเคียงข้างมาฮิรุให้ได้ก็นั่นแหละครับ
ใช่
นั่นแหละก็คือเป็นเป็นสัญญาณว่าเออมันมันรู้ตัวแล้วเหมือนกันนะแค่ว่ามันยังมี
ใช่
กำแพงที่มันยังไม่กล้าข้ามอยู่
อ่าอ่า แล้วโดยรวมตอนเนี่ยถามว่าดีไหม
ดี
work มาก work work ดี
ดี
ค่าพนักงานเผาโอเค
ดี เนี่ยดี
หลับตาข้างหนึ่ง
ดีแล้วแล้วขอจบข้อดีไว้ตรงนี้เลยมา
โอเคดี ต่อจากนี้คือบ่น
บ่นอีกห้านาทีที่เหลือนี่คือการบ่นแล้วนะ
คือบ่นอย่างเดียวเลยคือโดยรวมๆคือดี ทั้งหมดดีมากคือเล่าได้ได้ดี ตอนที่ตามมาได้ดีมากแล้วก็ทุกอย่างโอเครู้สึกหวานไหมหวานแต่ไม่เท่าตอนหลังๆไอ้ยตอนแรกๆอะรู้สึกผมตอนรู้สึกตอนแรกๆมันจิกหมอนกว่าผมรู้สึกผมต้องเอาหมอนมาจิกเลยอะแบบมันหวานมากอะ
ว่า ผมชอบเลยนะ feel แฟน
เออ
แหมกริ่ง ดาวอังคาร
feel feel อย่างนั้นอะหวานอะแต่ไอเนี้ยมันไม่ใช่ feel แบบรู้สึกหวานอะไอเนี้ยมันคือ feel รู้สึกรุกอะเออ คือ feel หวานมันจบไปแล้วอะประมาณตอนแปดตอนเก้าเนี่ยมี feel หวานอยู่อะ ฉันรู้สึกแบบหวานหวานบ้างยังรู้สึกหวานบ้างอะแต่ไอเนี้ยไม่หวานไอเนี้ยหวานเกิน limit กลายเป็นรุกไปละ นึกออกไหมมันคือรุกอะ มันรุกแบบแรงมากเห็นชัดไม่แบบโอ้นู่นนี่นั่นโอ้เรียบร้อย ตุย โอเคเราจะจบการ
ห่วย
โอยไปเท่านี้ ที่เหลือห้าทีกูจะบ่น คอก่อนนะไม่ไหวละคือ ไม่เอาแบบหน้าตานะเอาเนื้อเรื่องก่อน คือ มันตัดแบบ ไอตอนที่ครึ่งตอนที่มาฮิรุนบอกว่าเออเขาเป็นคนสำคัญนะไอช็อตนั้นน่ะ ต่อจากนั้นโคตรสำคัญเลยนะ
โอ้ยต่อจากตอนนั้นนี่แบบโดน
ต่อจากตอนนั้นน่ะคือ
โดนเพื่อนในห้อง รุมถามรัว
ไอ้เพื่อนในห้องมาถามต่อใช่ไหมแล้วประเด็นคืออามาเนะมันก็เดินออกไปเว้ยแล้วก็เจออิซึกิกับไอ้นั่นน่ะ ไอ้คนหล่อเท่อะ
ๆอ๋อยูตาคุง
ยูตะเอ่อก็มากอดคอเห็นไหมกูบอกมึงละ <chuckles>
อิซึกินี่แบบบอกแล้วเพื่อน
กูบอกมึงแล้วไม่เชื่อกูเหรอ
ฉัน ฉันบอกนายแล้ว
เออ
อิซึกิตัวชง
ก็บอกไม่เชื่อเหรอแล้วก็กอดคอแล้วว่าไม่เชื่อจริงเหรอนายเนี่ยก็แต่งตัวเซ็ตดีๆหน่อยนายก็หล่อแล้ว เออ มั่นใจในตัวเองหน่อยสิฉันไม่มั่นใจมั่นใจหน่อยสิแต่งตัวเองก็หล่อๆแล้วคือมันจะมีบทที่ชงกันมากเลยชงว่าแบบ ดามาเนะมันคือ the best คือโอเคแล้วอะคือมึงรู้ตัวได้แล้วว่ามึง มึงมึงไม่รู้มึงชอบมึงอะเป็นคนสำคัญของมึงอะเออมันเป็นบทที่ขยี้ความรู้สึกของอามาเนะอีกรอบหนึ่งเว้ยตัด หาย หายไปเลยเว้ย คือแบบ <chuckles> หายแล้วก็ตัดภาพที่บ้านว่าพูดจริงนะเป็นคำสารภาพพูดจริงนะปุ๊บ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  อืม
ต้องพูด
แล้วก็เออ
ต้องพูดง่ายๆว่าคือคนอื่นไม่มีบท
เออหายไปหมดเลยแล้วที่เนี่ยมันจะมีบทก่อนที่มาฮิรุจะบอกว่าให้สอบถึง top สิบใช่ไหมมันจะมีบทอีกบทหนึ่งหายไปทั้งบทเลยนะ คือบทที่ติวหนังสือกับเพื่อนในห้อง
อ่าใช่
แล้วจะเห็นบทเนี่ยจะเห็นมันจะเห็นหัวหน้าพระเอกหัวหน้าห้องเว้ย
มันมันจะมันมันจะมีหัวหน้าห้องโผล่ในนี้เหมือนกัน
มันจะโผล่มาละ
แล้วมันก็จะมีไอ้นี่มันก็จะมีที่ว่าอ่ามาเห็นว่าเป็นคนเป็นคนหัวหัวหัวหอกในการติวหนังสือแต่ว่า
เอ๊ะ ใช่
มันติวทุกโต๊ะไม่ทันเพราะว่าคนมันเยอะกว่าที่คิด
ใช่
และอามาเนะก็เป็นคนมามาเสริมให้
ใช่ ใช่
แล้วคือแบบ
หายทั้งตอน
คือแบบอ้าวอ้าวเหตุการณ์
อ้าวสคริปต์หาย
แบบ
อ้าว
แบบ
อ้าวหายไปไหนหมดวะเอ๊ะ
เอ๊ะ เหตุการณ์หาย
เออเอ๊ะจริงเอ๊ะ คือเข้าใจว่าอาจมันมันมันอาจจะแบบทำอย่างเงี้ยคือไม่ได้การันตีมีซีซั่นสองอ่ะคือการันตีเนี่ยค่อนข้างชัดละ <chuckles> ไอเนี่ยการันตีค่อนข้างชัดว่าอาจจะไม่มีซีซั่นสองทำใจรอไว้ละแต่ประเด็น
ไม่เอาศัตรูใช่ไหม
กูกูรับไม่ได้จริงคือมันตัดแบบมันตัดทั้งตอนคือปกติอะมันจะตัดแค่บางส่วนทิ้งใช่ไหม
ใช่
ไอเนี่ยคือตัดทั้งหมดเลยเว้ยพึบหายเลยคือแบบ
คือพูดพูดตรงๆนะถ้าถ้าถ้าเอาไอ้บทตรงนั้นมามาใส่เพิ่มตรงนี้นะ
เฮ้ย
มันจะมีถึงสิบสองตอนด้วยซ้ำเลยซึ่งซึ่งซึ่งเอาจริงๆอะที่ข่าวที่ผมได้ยินมาคือมันจะมีสิบสองตอนนะเรื่องเนี้ยแต่คือผมไม่รู้ไงว่าตอนหน้ามันจะเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่า
ใช่ ผมว่าตอนหน้าจบ ผมว่าตอนหน้าจบ
ขอขอรอดูกันแต่คิดว่ามันต้องมีสิบสองตอนนะสิบเอ็ดตอนเร็วไปหน่อยนะ
ผมคิดว่าตอนหน้าจบ
เดี๋ยว
จริง
ยังไม่จบเลยให้กูได้บ่นการเผา มากกว่านี้หน่อยเถอะ
<chuckles> คือรู้เลยว่าน่าจะจบอะเพราะว่า
ไอ้เหี้ย
เพราะว่าเพราะสังหรณ์ละ คือต่อจากเนี่ย มันอาจจะซอยได้นะอ่ะอ่ะถ้าคิดใน worst case อะไอ้แบบ positive อะแบบคิดแบบดีๆอะคือมันอาจจะซอยได้ดีขึ้นเพราะว่าจำนวนตอนมันเหลือน้อยลงอย่างน้อยก็เหลือแบบตอนอ่ะไม่ได้หมุนตากแล้วก็งานกีฬาครึ่งตอนอันนั้นอีกครึ่งตอนหลังแล้วก็จะแบบแล้วก็ตอนจบเออเนี่ยพอทำได้ ขอให้หวังเป็นแบบนี้เพจมันจะลงมาเพจดาวลงมาเยอะมาก มันจะค่อยๆช้าละไอเนี้ยจะช้ามากๆย้ำนะจะช้ามาก
ถ้าจะ ถ้าจะมีซีซั่นหน้าก็ขอเป็นเป็นไปได้ถ้าเป็นไปได้นะขอเป็นศัตรูอื่นเลยศัตรูนี้แม่งไม่ไหวจริงไอ้แค่ตอนเปิดเปิดเปิดตอนมาเอาเอามาเนะมึงตาเหล่ยูตามึงตาไม่เท่ากัน
ไม่ไหวจริงรับ อ่ะ จบ จบจบเรื่องเนื้อเรื่องในนิยายตัดไปแบบพุนอะ
เออ
รู้สึกดูตอนเนี้ยเรารู้สึกแบบ ไอ้เหี้ยอะไรวะคือฉากเหี้ยสำคัญตัดทิ้งไอ้ไอ้เหี้ยหายคือเอ้ยไม่ได้ละ คือหงุดหงิดละดูแล้วกูรู้สึกหัวร้อนนั่งหัวร้อนทั้งทั้งเรื่อง
นั่นแหละ
ไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
คือคือที่พวกเราสองคนดูจบแล้วบอกว่ามันหวานอะคือพวกเราหลับตาข้างหนึ่งเว้ย
แล้ว หลับตาครั้งหนึ่งเว้ย <chuckles>
คือพวกเราพวกเราหลับตาข้างหนึ่งในการดูนะแต่พอแต่พอมันจบปุ๊บพวกเราจะลืมตาสองข้างทันที
แล้วก็บอกไปว่า
เราพูดเลย
หลังจากนั้นเราก็จะหมดเรื่องงานภาพว่าตาเหล่ไปทั้งเรื่องเลย
คือ คือผมเห็นมาสักเห็นมาตั้งแต่ตอนแรกๆแล้วว่ามันก็มีคนบอกอยู่ว่าเอองานเผามันนิดๆหน่อยๆก็มองข้ามมาได้ซึ่งเออใช่มันมองข้ามมาได้แต่ว่าอย่าลืมนะว่าอันนั้นอะมันแค่สองตอนแรกเว้ยตอนเนี้ยแม่งเป็นสิบตอนแล้วงานภาพมันก็ไม่ได้ดีขึ้นเลยเว้ย
เผาเหมือนเดิม
คือแบบถามว่า
หรือหรือว่ามันเป็นเสน่ห์ของสตูนี่วะ
ไม่ได้คือแบบ คือแบบว่า
เสน่ห์แบบเผาๆอ่ะ
คือแบบจะบอกว่างานฉากดีมันก็มีเว้ยใช่ฉากดีมันก็มีเว้ยแต่ว่ามันจะแปลกๆคือที่ว่า
<chuckles>
ฉากโค้ดอัพมึงดีแต่พอฉากเป็นฉากเอ่อเห็นรวมๆปุ๊บมึงแย่ทันทีเลย แบบ
ไม่ไหว
อยู่
ไม่ไหวกับไอ้คนคนเห็นในเขาเรียกคุมัวเฮ้ยชาไม่มันข้อมูลพูดดีกูเห็นกูตั้งตลกค่ะของมึงปิดซะตอนนั้น
ไม่ ไม่ แบบ
ไอ้ไม่ใช่อะไรนะไอ้เหี้ยแขนมึงแบบ
ไม่
ลีบมากอ่ะ <chuckles>
แขนไม่ไหววะ แล้วแบบ
แขนมึงแบบเหมือนไม่มีกล้ามเนื้อเลยอ่ะ
ตอน แล้วแบบตอนเช้าไปรับยูตากาพวกอิซึกิเข้าบ้านมาไปแบบว้าวยูตาตาไม่เท่ากันนายเป็นไรอ่ะ
วะ <chuckles>
นายเป็นไรยูตานายไปทำอะไรมาผ่านไปตอนเดียวเองนะ
โดนใครต่อยมาหรือเปล่าอ่ะ
เออแบบเออผ่านไปตอนเดียวเองนะทำไมตาตานายไม่เท่ากัน ตอนเดียวเองนะ
ไม่ไหวอ่ะ <chuckles> ไม่ไม่ไหวแล้วคือดูแล้วมันส่ายหัวแบบดูแล้วดูแล้วยิ่งแบบฮะเดี๋ยว เฮ้ย <chuckles> อะไรวะเนี่ย <chuckles> ดูอะไรเนี่ย ตอนแรกๆอะโอเคอยู่อินอยู่ เออหลังๆเนี่ยตั้งแต่ตอนเก้าละตั้งแต่ตอนแปดที่เราทำกันละแปดเก้าสิบเนี่ยบ่นยับละไม่ไหวละเกินไปหน่อยละ
นั่นแหละนี่แหละคือ นี่แหละคือคลิปนี้
ถ้าสองตอนผมจะผมได้โอกาสอีกสองตอนสุดท้ายถ้ามันไม่ไหวจริงนะเจอการสรุปคลิปการ์ตูนเรื่องนี้ผมจะ เอาทุกอย่างลงมากางไว้ข้างหน้าเลยแบบอืม <chuckles> อืม เอออย่าเลยกูขอแล้ว
เออ ฝาก เอ่อรบกวนสรุปคลิปนี้เลยได้ไหมผมว่าสรุปคลิปผมว่าให้คุณสรุปคลิปนี้แล้วแม่งน่าจะมันมาก ขอเลย
<laughs>
ขอเอามาเลย
อยากให้สรุปเลย
เอ้ยสรุปให้คนดูหน่อย จะจบคลิปแล้วเนี่ย
กูว่าปล่อยมันไปเถอะ <chuckles> ปล่อยไปเถอะ <chuckles> ไม่คาดหวังแล้วรู้สึกหมดทุกอย่างแล้วอะทั้งหมดแบบหมดแล้วอะคือแบบทั้ง
คน คน
บทก็โดนตัด ภาพก็เผา เอ้ยแต่อันนี้มีมีข้อดีอันหนึ่งก่อนข้อดีนี้ผมชอบมากเลยตอนฉากคอม มันทำออกมาได้ดี คือเสียง
ใช่โอเคนะ
เอ เอส เอ็ม อาร์ เลย เอ เอส เอ็ม อาร์ เลยคือแบบใกล้ <chuckles> ใกล้ใกล้มากคือแบบโอ้โหนี่แหละคือไม่ ถ้าเสียงมารุนอะคือทุกคนอะค่าใครเนี่ยคุณอยากได้ยินเสียงนี้แหละ คือเสียงแบบกระซิบข้างหูอะเออ เอ เอส เอ็ม อาร์ ดีให้ไอเนี้ยดียอมโอ้โหแบบโอ้โหดีจัด เออแต่ถ้าสมมติสรุปคลิปนี้คือ เหี้ย งง ตาเข ขอบคุณครับ แค่นั้นแหละ ได้สามคำคือเผา
แค่นั้นแหละ
<chuckles> เผาอะไรแบบเผาอย่างเดียวเผากันเลยนักหนา
สรุปง่ายๆครับ นะครับ
เผา ครับ จบ
จบ
เผาเผาจบ
จบคลิปนี้ไปด้วยคำว่าเผานะฮะ
เผาครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับเผากันเถอะครับไปเผาสตูดิโอมากันดีกว่าครับ
ใช่ครับ อย่าลืมฝันดีกันนะครับทุกคน
ฝันดีแล้วก็ฝันว่าไปจุดเผาสตูดิโอนี้ทิ้งด้วยนะ
นั่นเลยครับ
<chuckles> ไม่ไหวแล้วไปเจอคนเจอกัน
แยก แยกย้ายไปเผากันดีกว่า
อย่าย้ายอย่าย้ายอย่าย้ายไปเผากันอีพอ
เย้
เออเหนื่อย ดูอะไรนี่เนี่ย <chuckles>
あまねくんのバカ。